Uh, make a wish and put your mind at the center in your body and then make a wish. Uh, repeat after me. สุทินัง วัตเมธานัง อาสวัคยาวหังโหตุ ทานที่ข้าพเจ้า ให้ดีแล้วหนอ จงเป็นเครื่องกำจัดอาสวะกิเลส
จงเป็นเครื่องกำจัดอาสวะกิเลส
ให้ออกไป
ให้ออกไป
จากใจของข้าพเจ้าด้วยเถิด
จากใจของข้าพเจ้าด้วยเถิด
ซึ่งในขณะที่เราใส่บาตรนะครับเราก็ใจนิ่งๆไปด้วยนะครับ ก็กราบรับงานคุณเจ้านะครับรับบาตร
เอาเงินแตกเลยเอาเครื่องตั้งบ้านให้ไปบ่ได้ที่ระบบ
นกคือมา
ซึ่งวันนี้นะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับเราจะได้ไปประเคนอาหารพระโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ หนึ่งสองสาม